ขอบพระคุณค่ะ
กรีดช่วยได้นะครับผู้ชมครับ
มหาวแท้
กรีดช่วยได้นะครับ
กองเชียร์หนูน้อยหนูน้อยข้างๆนะคะ ออกสเต็ปไปด้วย เออ
เพิ่นขี่เครื่องบินมาฟ้อนผู้นี้นี่ผู้นี้
ตั้งใจมากนอกจากนั้นก็ยังมีตามมาด้วยธงตุงนะคะจากน้องๆโรงเรียนบ้านเชียงวิทยานะคะและนะคะเราก็ยังมีขบวนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มไหลายควายไทยพัฒนาด้วยนะคะ
นะครับ
ไปนะคะ
สมัยก่อนครับปุ๋ยไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อค่ะ
เพราะว่าจากมูลวัวมูลควายนี่แหละหญ้าก็ไม่ได้ซื้อเครื่องตัดหญ้าเพราะอะไรครับก็เลี้ยงควายนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
Out and settled there. The new small village was named Ban Chiang and has been occupied continuously since then.
ค่ะว่ากันว่านะคะไทยพวนบ้านเชียงนะคะอพยพนะคะจากเชียงขวางประเทศลาวนะคะ อีเซียงนะคะเซียงใหญ่เซียงน้าเซียงท้าเซียงผินนะคะซึ่งเดิมทีแล้วนะคะชื่อบ้านเชียงไม่ได้ชื่อบ้านแต่ชื่อบ้านดงแพงค่ะซึ่งต่อมานะคะก็เลยให้เกียรตินะคะสี่เซียงที่ได้มีการตั้งถิ่นฐานนะคะค่ะและขบวน
ทุกท่านถ้าสนใจก็ได้มาร่วมชมนะครับหรือร่วมกิจกรรมดีๆนะครับในส่วนของชุมชนวัฒนธรรมบ้านเชียงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขบวนที่ผ่านท่านประธานปันตาลน้องก๊อฟ ค่ะอันนี้คือเรียกได้ว่า เป็นภูมิปัญญานะคะ ต้นน้ำนะคะของการที่จะมีผ้า
นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งฝนนะครับ
ชุมชนจะร่วมกันสืบสานประเพณีแห่ต้นกล้วยน้อยบางสกุลค่ะโดยนำต้นกล้วยน้อยที่ประดับด้วยขี้ผึ้งนะคะดอกไม้ธูปเทียนมาเวียนรอบพระธาตุโพสี3รอบค่ะแล้วนำ
ภาชนะในการใส่อาหารนะครับเครื่องใช้ต่างๆในครัวเครื่องใช้ต่างๆในบ้านแม้กระทั่งเป็นส่วนประกอบของผนังบ้านประตูหน้าต่างก็ที่สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งหรือว่าเราเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับวัฒนธรรมพวนจะเป็นวัฒนธรรมที่คล้ายกันมากนะครับโดยเฉพาะภาษาพูด
ใช่ค่ะ ค่ะ 3นะคะงานสามเผ่า โดยเน้นความสนุกสนานนะคะและใช้ปี่ผู้ไทยเข้ามา เพื่อเพิ่มความเป็นวัฒนธรรมผู้ไทยในดนตรีประกอบนะคะ
Mr. Siripong Pombo, Permanent.